หนูดีมาแล้วจ้า เหมือนคนแปลกปลอม
พี่ดีตื่นเต้นไหมครับวันนี้ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเรื่องตรงไหน
เต็มร้อยให้ล้าน
เต็มร้อยให้ล้าน
โอ้โห
โอ้ที่นี่ดูมันจะมีภาพภาพวาดเยอะมากเลยนะพี่ดีดูสิมีแต่ภาพวาดสวยๆอ่ะ นี่พี่นายเขาชอบวาดรูปด้วยนะ นี่ พี่นายดู เป็นไง ดูภาพวาดดิโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูพี่หนูดีซ้อมกันเลยนะครับมาพี่หนูดีเล่นโชว์ให้พวกเราดูหน่อย
ครูบอกว่าให้ดีดตรงไหนนะ ตรงสีดำ
ถูกแล้ว
อ่ะ อีกเพลงหนึ่งทีนี้อย่าผิดนะ
อ่ะ อีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่งนะเดี๋ยวให้พี่หนูดีเล่นให้เราฟังอีกเพลงหนึ่งเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรครับพี่หนูดี
Happy Go Lucky
Happy Go Lucky เป็นเพลงที่พี่หนูดีจะใช้ประกวดนะครับ
หนูชอบมากเลย
เดี๋ยวแล้วตอนเข้าอีกเพลงหนึ่งที่ว่ามัน
ทำไมมีปิดด้วยมีปิดด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเพื่อนๆไปรอฟังอีกทีบนเวทีนะว่าพี่หนูดีจะเล่นได้เหมือนที่ซ้อมหรือเปล่า
แล้วแล้ว ครูไม่เล่นนะ
นะคะ เดี๋ยวเราไปเพลิดเพลินกับหมายเลขถัดไปกันเลยค่ะ Please welcome the next participant number four eight five น้องหนูดีรตาพดาเวศขอเสียงปรบมือค่ะ
อืม มีตัวข้างใน
ไม่ความเรื่องก่อน แต่ยังไม่มี ยังเด็ก ถ้าเราเวทีไหนมา
อืม
ขาสั่นหนูขยับไม่ค่อยได้เพราะหนู
ใจเย็นๆไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเงยหน้าไม่ค่อยเห็นหน้านะเห็นมันมีป๊าป๊าไหมอยู่ข้างบน
ขาหนูแบบ ไม่เห็น
หายใจเข้า
ขาสั่นเหรอ
หายใจเข้าออกลึก
หนูสั่นไปหมด
โอ้ยเก่งมากอันไหนถ่ายรูป ถ่ายรูป
หมายเลขถัดไปค่ะ หมายเลข สี่แปดห้า ขอแสดงความยินดีกับน้องรัตดาพดาเวศน้องได้รับรางวัลเหรียญทองค่ะ
ๆทำหน้าเอง ทำหน้าตาตื่นเลย
วันนี้นะคะไม่ว่าน้องๆจะได้เหรียญอะไรกลับบ้านไปค่ะ
หัวขายพี่เหรอ
วันนี้น้องๆชนะใจตัวเองมากๆแล้วนะคะ เก่งมากๆเลยลูก
หนูได้ของขวัญวันเกิดแล้ว
นี่ได้ของขวัญวันเกิดแล้วพี่ดีได้เหรียญนี่เหรียญทองโอ้โห ดีใจสุดๆ